าวด่วนช็อกวงการหมอลำครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับ เจ๊สี่พาเพลิน หนึ่งในผู้บริหารของวงซานเล้าบันเทิงศิลป์ ตอนแรกผมก็เห็นแค่ว่าในกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่เพิ่นได้คุยกันว่าเจ๊สี่เนี่ยออกจากซานเล้าจริงหรือ ผมก็เลยเข้ามาเบิงที่หน้า Facebook ของเจ๊สี่พาเพลินนะครับ ก็ได้เห็นโพสต์นี้นะครับผม เจ๊สี่โพสต์บอกว่า หมดวาระจากซานเล้าแล้วเด้อ ไผสิจ้างกะจ้างจ้าด่วน 555กะสิมีข้อความนะครับ เป็นข้อความเหมือนการคุยแชทนะครับนี่นะครับ ข้อความนี้นะ ผมสิอ่านสู่ฟังเนาะ ทางหนึ่งอีกฝั่งสีม่วงก่อนนะครับ แชทสีม่วงก็บอกว่า พวกเธอจะได้สบายใจเนาะเวลาทำงานจังบ่ยากในการทำงาน แล้วฝั่งนี้นะครับก็บอกว่า ผมให้พ้น การเป็นศิลปินตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เหตุผลมียุยงปั่นป่วนชักชวนศิลปิน ภายใต้สังกัดซานเล้าบันเทิงศิลป์สร้างความกดดันและไม่สบายใจให้กับศิลปิน งานเจ้าภาพรับไว้ที่ไม่มีสัญญาไม่มัดจำ และไม่มีการลงชื่อผู้บริหาร ผมจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ขอยกเลิกคิวงานทั้งหมดนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากเจ้าภาพต้องการว่าจ้างโทร 089 085 0853 โดยตรงขอบคุณครับ ฝั่งนี้ก็ถามว่าปั่นป่วนอะไรงงมากนี่นะครับเป็นโพสต์ของเจสี่พาเพลินนะครับผม แล้วการหลังจากที่เจซีโพสต์ กาซิมี่บอสนกพงศกรนะครับ หัวหน้าวงหมอลำ เสียงวิหกกับเขาไม่ให้กำลังใจว่ากำลังใจนะอ้าย นุ่นธิดาพรสายรักก็บอกว่ากำลังใจนะคะ แล้วก็ โอ้นี่ครับผมกำลังใจเพื่อนหลายครับแซกโกสินชัยบอกว่ากำลังใจครับแม่ ศิลปินหลายๆคนกับเขาให้กำลังใจสู้ๆเด้อน้องซี มาทางชัยภูมิก็ได้เด้อ มือแรงคือสิบ่ได้พอเนาะสู้ๆนะครับ กลับไปซบอกพ่อที่อบ กลับไปซบอกพ่อคือสีอบอุ่นที่สุดกำลังใจแม่ซี กำลังใจนะคะแม่ซี คำว่าออกจากปากไผนี่อันนี้ กับบ่อืดวง กับบ่อืดแต่วงอยากได้ บัดดีสู้ๆ นี่ครับผม กำลังใจอ่ะส่วนใหญ่กับกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องครับ เห็นเจซีผ้าเพิ่นนะครับผมนี่นะครับ Facebook ของ เจสี่ นะโพสต์แบบนี้ เอ๊ะอีหยังจังใดหรือเจสี่จะลงจากซานเล้าจริง ๆ หรือ แล้วล่าสุดนะครับ ผมก็ได้ไปเห็น ความเคลื่อนไหวของหัวหน้าบูจักรพันธ์ลำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดเหมือนกันนะครับ ผมได้พูดยาวอยู่พี่น้องเกือบชั่วโมงครับ ผมสิเปิดบางช่วงบางตอนนะครับให้ฟังเนอกกับบ่ฮู้ว่าจะเกี่ยวกันบอนะครับ แต่ว่าพระเอกหัวหน้าบูธพูดมาแบบนี้นะครับผมอ่ะเขาลองไปฟังเบิ่งเนาะขออนุญาตคลิปจาก จักรพันธ์ลำเพลินแฟนเพจด้วยนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้วุฒิปล่อยผ่านมาได้สวัสดี500ท่านนะครับ
ครับ
วุฒิปล่อยผ่านมาได้นะครับมีศิลปินในองค์กร นะครับ อยากไปเจริญเติบโต อยากไปเจริญเติบโต อยากไปสร้างไปแปลงของเจ้าของ ไม่ได้ว่าเลยนะครับพูดไม่ได้ว่าเลย ถึงแม้เขาจะไม่ได้มาปรึกษา เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าบูธ เขาไม่ได้เอามาปรึกษา
เด็กน้อยกว่าเรื่อง
เขาไม่ได้เขาอาจจะมองขามไม่ได้มาปรึกษาบูธไม่เป็นไร แต่สิ่งที่ผิด ก็คือ เขาชักชวน
ยุยงปั่นป่วนแม่นเบิดละ
เขาชักชวนเขายุยุ่งเขาปั่นป่วน นะครับฟังให้ดีเด้อเขายุยงเขาปั่นป่วนองค์กร
ให้มองหัวหน้าจังสันจัง
ชักชวน ศิลปินในองค์กรซานเล้าบันเทิงศิลป์ ปั่นป่วนว่าหัวหน้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ว่าเจ้าของเป็นผู้บริหาร
ว่าเจ้าของเป็นผู้บริหารวงซานเล้าบันเทิงศิลป์ สามารถควบคุมได้สามารถบอกได้สามารถสั่งได้ สามารถ ชักชวนใครก็ได้
ได้เว้าถึงข้อนี้แล้วก็เว้าไปเลยว่าวงการนี้ไม่มีใครที่จะ มาเป็นหุ้นส่วนมาเป็นผู้บริหารนะ
นี่แหละพี่น้องนะครับสิ่งที่บูธคิดว่ามันผิดที่เรา รับรู้ ถ้าบูธ ถ้า ผู้จัดการหรือถ้าผู้ใดที่เขาไม่ได้รับรู้หรือเขาไม่ได้เอ่ยปากพูดขึ้นมาหรือให้รับรู้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับใน บูธวาในองค์กรหรือใน ศิลปินที่เขาอยากเติบโตน่ะเขาคิดอยู่แล้ว นะครับเขาคิดอยู่แล้วพี่น้องเขาคิดอยู่แล้วนะครับ
การวงการเข้ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องปกติในการเจริญเติบโต
ว่าได้ว่าดอก
นะครับแต่มันผิดที่ หัวหน้าวงรับรู้
ตรงที่มาให้ร้ายหัวหน้าแล้วก็ชวนลูกน้องของหัวหน้า
นั่นล่ะ หัวหน้าวงรับรู้นี่ก็ผิดครั้งเดียวเด้ ยังมาสักส่วนยังมา
ทั้งที่ตัวเองก็ยังเป็นลูกน้องเราอยู่
ให้ เขาเอื้อนมา ให้ความหวังกับคนที่ชักชวนอีก แล้วยังมาให้ผิดกับคนที่คุณยังรับค่าตัวจากเขาอยู่เนี่ย
ยังมาว่าไล่ให้เขาอยู่
มันผิด สวัสดี 600 ท่านนะครับ อยากให้พี่น้องตัดสินใจเอง ผมสิบอเอ่ย บุ๊ทจะไม่พูดถึงคนคนนั้นนะครับ
บ่ได้พาดพิงผู้ใดดอก
ผมบ่ได้พาดพิงเด้
เจ้าพิจารณากัน
นะครับพี่น้องคิด พี่น้องพิจารณาเอานะครับ ถามว่าเสียความรู้สึกไหม เสีย
คือมันมีผลเสียยังไงเหรอไปเชิญชวนศิลปินนะหนึ่ง
เสียใจไหม เสียใจนะ
เขากดดัน
ครับ เสียใจ แต่สิ่งที่เสียความรู้สึกมากที่สุดคือ กดดัน
เด็กบ่มีกำลังใจ
นะครับ กดดันใครไม่ได้กดดันผมนะ
เด็กน้อย
กดดันศิลปิน กดดันเด็กน้อย กดดันคนที่เขาทำงานอยู่ทุกวันเนี้ย
เขาตั้งใจ
ที่เขาตั้งใจเฮ็ดงาน ที่เขาถวายชีวิตให้กับซานเล้าบันเทิงศิลป์เนี่ย กดดันเขาแฮง กล้าไปพูดได้ยังไง กล้าไปเว้า ว่าโตได้จังไดว่าเจ้าของคักปานนั้นบ่ ว่าเจ้าของเก่งปานนั้นบ่ ไปเว้ากับศิลปินคนที่เขาศรัทธากับซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้จังใด คนที่เขาศรัทธากับ
ที่เขาสร้างมาแต่ที่แรก
จักรพันธ์ลำเพลินได้ยังไง นี่แหละ สิ่งที่พูดเสียความรู้สึก ไม่ได้เสียความรู้สึกที่เขาจะออกหรือเขาจะทำอันนี้หนึ่งบ่ได้หัวได้ซ้ำข่อยหัว แต่ข่อยเสียความรู้สึกกับเด็กน้อยที่เขายืนซื้อเขายางมาบอกข่อย เขาไห้น้ำเขาน้ำตาซึม เขาไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานเลย เขาไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานเลยพี่น้องนะครับ เขาเดินมาพูดกับผม เขาเดินมา เอ้าอีหลีติ จนผมตกใจ จนพูดตกใจ จนแบบ ว่าเป็นอย่างดอกลา ทำหน้าที่ของเราไป
น่าจะปกป้อง
สร้างแปลงของเฮาไป ใครจะทำอะไรก็ช่าง จักรพันธ์ลำเพลินยืนอยู่นี่ เฮ็ดไปเลยล่ะ เฮ็ดไปเลย อ้ายยืนอยู่นี่ มันบ่ห่าง มันมีแต่สิคักกว่าหน้า มันมีแต่สิเติบโตไปอีก เฮ็ดไปเลยล่ะ จนได้บอกนิดหน่อยจังสี่พี่น้องนะครับ จนได้บอกนิดหน่อยจังสี่เด้
ครับผมอ่ะขอบคุณคลิปจาก
เป็นเรื่องปกติ
หัวหน้าบูธนะครับ
ครับ
บูธจักรพันธ์ลำเพลินแฟนเพจนะครับ
อันนี้คือ พูด ผมเจรจากับคนที่เป็นแฟนคลับ คนที่ฮักซานเล้าบันเทิงศิลป์อีหลี มันบ่ไหวนะครับ มันไม่ไหวกำลังใจ เข้าใจสิ่งที่ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจ
การพี่น้องมันรู้มาเป็นเดือนแล้ว
ภาพ ไม่ หรืออะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับการแสดง ผู้จัดการหมดเลย
มันมาเฟียเฮ
ถามศิลปินได้
มาเฟียแม่นบ่
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากไม่ได้รับรู้
ข้อมูลอย่างแน่ซอยพวกผมแน่
สู่บูธฟังเลยพี่น้องระบายมาเลยครับเป็นความจริงที่บูธเบ้าหรืออ่ะบ่เป็นความจริงมันหมายถึงว่า เป็นข้อมูลที่ ขัดแย้งกันกับที่บูธพูดอยู่เนี่ยพี่น้องระบายมาได้เลย
ทำตัวเป็นคิดไปในแนวคิดของตัวเองยังมาชวนเขาไปออกจากวงอีกทั้งที่เขารักและศรัทธาวงเขาตั้งใจทำงาน
คุณลองพ้นเขามาเพิ่งเขามาโอ้ เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งย้อนหลังผมสิบ่ไล่ผมสิบ่ลบเด้ บูธจะไม่ลบนะครับบูธสิบ่ลบไหลนี้
ผู้สร้างกระสร้าง
ผู้หูกับหู ตามที่ผู้พูดน่ะพี่น้องผู้สร้างกับสร้างผู้ปั้นกับปั้น
ปั่นแล้วมันปั่นแล้วยังน่าซื่ออีกนะ
ถ้าปั่นโดยที่หัวหน้าวงเขาบ่รู้บ่ได้ซีเรียสเด้พี่น้อง แต่ปั่นเนี่ยหัวหน้าวงหู
ปั่นบ่ได้ว่าดอกเอาความจริงเอาเหตุผลมาคุยกันเลย
ข่อยหู บัดนี้ปั้นแล้วมันว่าปั้นซื่อๆมันบ่ได้ปั้นด้วยความเว้า
ปั่นหอดครอบครัวเขาบุญ เขาหาหอดครอบครัวเขาบุญ เจ้าอย่าว่ามุ่งข่อยสิบ่รู้นะ
นี่แหละพี่น้องครับขอบคุณคลิปจากจักรพันธ์ลำเพลินแฟนเพจด้วยนะครับเข้าไปฟังคลิปเต็มเลยนะครับเพิ่นก็ยังโพสต์อยู่นะครับผมที่หน้า Facebook นี้นะครับจักรพันธ์ลำเพลินแฟนเพจนะครับผมพี่น้องครับเป็นข่าวช็อกวงการอีหลีไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในองค์กรซานเล้าบันเทิงศิลป์แล้วเจซีพาเพลินนี่ก็คือ ตอนนี้ออกจากซานเล้าแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ต้องการคำตอบนะครับรอความเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับผมจะได้แล้วก็ให้กำลังใจทั้งเจซีพาเพลินและก็ให้กำลังใจทั้งบูธจักรพันธ์ลำเพลินนะครับแล้วก็ให้กำลังใจทั้งทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ทุกคนด้วยนะครับเรามารอฟังข่าวนี้กันต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นจังใดสิมีการเคลื่อนไหวอย่างอีกบอนะครับแต่ว่าเห็นทั้งเจซีโพสเห็นทั้ง บูจักรพันธ์ลำเพลินเพิ่นได้ไล่สดแต่เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นไผนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับอันนี้ผมก็เห็นว่าโพสต์ในเวลาไล่เลี่ยกันผมก็เลยลองเอามาเปิดเบิงว่าเอ๊ะนี่จะเป็น กรณีเดียวกันหรือไม่อะไรยังไงมารอติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ